ดีค่ะ แลหลานเขาซื้อเหนียวมากินกับส้มตำ ทำไรเหลือ ยายแมวเก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ เสียดาย ยายแมวทำข้าวเหนียวกวน โลน เสียดาย น้ำเตครึ่งโลนะคะ 50 เสียดาย ใส่น้ำตาลปี๊บ เสียดายของซื้อ ยายแมวกวนแล้ว น้ำตาลปี๊บประมาณ 2 ขีดนะคะ แมวใส่น้ำตาลอ้อยสักขีด เปิดไฟ นี่น้ำเตครึ่งโลนะคะ ยายแมวจ่ายออกแล้วนะคะ หน้าเปล่าไม่ถึง เสียดาย เอาข้าวเหนียวใส่เลยนะคะ เสียดาย ใส่เกลือไปครึ่งช้อนชานะคะ ความหวานไม่ต้องถาม แต่พร้าวมันถามถึงอิด พร้าวน้อยหรอยพี่น้องเออ แข็งก็แข็งไม่มาก ข้าวเหนียวแดงกวน เสียดายตั้งแก่โล ถ้ายังพร้าวก็ยายแมวขูดแล้วเนี่ยนะ หายาก ข้าวเหนียวกวน นี่เม็ดจืดนะ เดี๋ยวแห้งสักนิดก่อน เสียดาย ยายแมวเก็บไว้หลายวันแล้ว ขึ้นราหมด เอา เก็บใหม่แล้ว เอา เสร็จแล้วนะคะ ข้าวเหนียวกวน น้ำหวานน่ะไม่ต้องถึง แต่พร้าวมันไต่ถามเลยวันนี้ ไม่มัน แต่ก็กินได้ เสียดายเนี่ย แมวเสียดาย เอา เสร็จแล้วนะคะ ยายแมวปิดแก๊ส เอา เสร็จแล้วนะคะ ข้าวเหนียวกวน เหนียวกวนแดง หวานอร่อย ยายแมวเสียดายนะคะ ข้าวเหนียวมันเหลืออยู่ ยายแมวเก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้ ไม่แข็งกำลังดี ข้าวเหนียวกวน